วิกฤต 16 ล้านตัน มันสำปะหลังกัมพูชาเน่าคาด่าน เวียดนามสั่งแบนถาวรหลังจับได้คาหนังคาเขา ยัดไส้ดินโกงน้ำหนัก มันกำลังจะทำให้คนนับล้านในกัมพูชาล้มละลาย เอาละครับคุณผู้ฟัง วิกฤต 16 ล้านตัน มันสำปะหลังกัมพูชาเน่าคาด่าน กลายเป็นขยะพิษ หลังไทยปิดประตูตาย แฉเบื้องลึกสาเหตุที่ทำให้เกษตรกรเขมรล้มละลายทันทีที่ขาดจมูกไทยหายใจ ความหวังสุดท้ายพังครืน เวียดนามสั่งแบนถาวรหลังจับได้คาหนังคาเขา ยัดไส้ดินโกงน้ำหนัก มันกำลังจะทำให้คนนับล้านในกัมพูชาล้มละลาย
อือหือทั้งที่เมื่อก่อนเกษตรกรเขมรนี่ปลูกกันรวยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้ว 16 ตันนี่มันเยอะมหาศาล แล้วช่วงต้นปี 2569 เนี่ยมันเกิดวิกฤตขึ้น เพราะเขมรเขาเร่งปลูกมันสำปะหลังกันมาหลายปี จนยอดผลผลิตปีนี้แตะที่ 16 ล้านตัน ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุด แต่จุดพีคมันอยู่ที่ว่าพอไทยเราประกาศปิดด่านชายแดนแบบเบ็ดเสร็จตั้งแต่ช่วงกลางปี 2568 ด้วยปัญหาเรื่องความมั่นคง ไอ้ผลผลิต 16 ล้านตันนี้มันเลยไม่มีที่ไปครับ มันกองพะเนินอยู่ตามลานมันตามหน้าด่านชายแดน กลายเป็นภูเขาขยะเน่าเหม็นไปหมด
คือหัวมันสดมันเก็บไว้ได้ไม่นานด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือจุดตายข้อแรกเลย ธรรมชาติของหัวมันสำปะหลังสด มันไม่เหมือนข้าวหรือข้าวโพดที่เก็บใส่ยุ้งฉางได้เป็นปีๆ หัวมันสดเนี่ยพอขุดขึ้นมาจากดินปุ๊บ มันจะมีเวลาชีวิตอยู่ได้แค่ 2-3 วันเท่านั้น ถ้าเกินกว่านี้มันจะเริ่มเน่าเป็นเชื้อราดำคล้ำ และค่าแป้งจะหายไปหมด กลายเป็นขยะทันที ทีนี้พอด่านไทยปิดรถบรรทุกข้ามมาไม่ได้ โรงงานแปรรูปฝั่งเราก็ไม่รับซื้อ มันพวกนี้ก็เลยเน่าคาด่าน หรือไม่ก็ต้องปล่อยให้เน่าคาไร่ไปเลย เพราะขุดขึ้นมาก็ไม่มีคนซื้อ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมเงินหลายหมื่นล้านบาทถึงกลายเป็นศูนย์ในพริบตา
ขุดมาก็เน่าไม่ขุดก็ไม่ได้เงินสินะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ และนักวิเคราะห์เขามองว่าตอนนี้เขมรติดอยู่ในกับดักโครงสร้าง หรือกับดักยืมจมูกคนอื่นหายใจครับ คือเขมรเขามีปัญญาปลูก ปลูกเก่งด้วยครับ ผลผลิต 16 ล้านตันนี่ไม่ธรรมดา แต่เขาไม่มีโรงงานแปรรูปครับ ซึ่งโรงงานแปรรูปมันสำปะหลังให้เป็นแป้งมันหรือมันเส้นสะอาดในกัมพูชามีน้อยมากเมื่อเทียบกับผลผลิตมหาศาล ตลอด 10-20 ปีที่ผ่านมากัมพูชาทำหน้าที่เป็นแค่สวนหลังบ้านให้กับประเทศไทยครับ เขาปลูกเสร็จก็ขุดหัวมันสดๆใส่รถบรรทุกวิ่งข้ามแดนมาที่สระแก้วมาที่จันทบุรี เพื่อให้โรงงานไทยเราแปรรูป ให้เราตากมันเส้น แล้วเราก็ส่งออกไปขายจีนในนามสินค้าไทย หรือไม่ก็ส่งผ่านท่าเรือแหลมฉบังของเราเขมรนี่พึ่งพาเราเกือบจะ100%ครับเรียกว่ายืมจมูกไทยหายใจมาตลอด พอวันดีคืนดีไทยเราปิดด่านปุ๊บเขมรก็ทุรนทุรายทันที
แล้วแบบนี้ทำไมเขาไม่ส่งไปขายจีนโดยตรงล่ะคะ ในเมื่อจีนก็ต้องการมันสำปะหลังเยอะมาก
ต้องบอกเลยว่าจีนเขาต้องการแป้งมันเยอะจริงครับ แต่จีนเขาต้องการของดี เขาต้องการมันเส้นที่แห้งสนิท ความชื้นต่ำ เชื้อราน้อย หรือแป้งมันคุณภาพสูง แต่เขมรทำไม่ได้ครับ มันติดอยู่ที่กำแพงมาตรฐานความชื้น การจะส่งมันสำปะหลังลงเรือไปเมืองจีน มันต้องใช้เวลาเดินทางในทะเลเป็นสัปดาห์สัปดาห์ ถ้าคุณเอามันสดๆ หรือมันเส้นที่ตากไม่แห้ง มีความชื้นสูง ยัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไป เอาไปเปิดตู้ที่ท่าเรือจีน มันจะกลายเป็นเชื้อราทั้งตู้ เน่าเละเทะ จีนเขาก็ไม่เอาครับ
อ้าว แล้วทำไมกัมพูชาเขาไม่ทำให้มันแห้งก่อนส่งล่ะคะ
ก็เพราะเขาไม่มีเครื่องจักรครับเขมรไม่มีลานตากมาตรฐาน ไม่มีเตาอบแห้งไซโลขนาดใหญ่แบบที่ผู้ประกอบการไทยมี เกษตรกรเขมรใช้วิธีตากแดดตามมีตามเกิด พอเจอฝนหลงฤดูหรือเจอลานิญาเข้าไป มันก็ไม่แห้ง พอส่งไปจีน จีนเขาก็ตีกลับบอกว่าตกสเปก ของไม่ได้มาตรฐาน สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าซื้อ ส่งไปไหนก็ไม่ได้ จะส่งมาไทยก็ติดด่าน จะส่งไปจีนก็คุณภาพไม่ถึง นี่มันคือทางตันที่แท้จริงครับ
พอมันขายไม่ได้ราคามันร่วงลงไปขนาดไหนคะ
หนักครับเกษตรกรถึงขั้นล้มละลายฉับพลันกันเลยทีเดียว คือจากเดิมที่เกษตรกรเคยขายได้กิโลกรัมละประมาณ 350 เหรียญหรือเกือบ3 บาท แต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นพ่อค้าคนกลางในกัมพูชาเขาก็ฉวยโอกาสกดราคาแบบดิ่งนรกเลยครับ ตอนนี้เหลือแค่100เหรียญหรือบางที่เหลือแค่ 50 เหรียญคิดเป็นเงินไทยก็คือไม่ถึง 50 สตางค์หรือบางทีแค่ 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมเท่านั้นครับ
25 สตางค์นี่มันจะคุ้มค่าปุ๋ยค่าแรงเหรอคะ
ไม่ต้องพูดถึงค่าปุ๋ยเลยครับ แค่ค่าจ้างขุดยังไม่คุ้มเลยครับ สมมติจะจ้างคนงานมาขุดมันต้องจ้างค่าแรง ค่าข้าว ค่ารถขนไปลานมัน รวมๆแล้วต้นทุนการขุดมันแพงกว่าราคาที่จะขายได้ครับ นั่นหมายความว่าถ้าขุดไปขายก็คือยิ่งขุดยิ่งเจ๊ง เกษตรกรจำนวนมากเลยตัดสินใจทิ้ง ปล่อยให้มันเน่าคาไร่ไปเลยทั้งน้ำตา เพราะขุดขึ้นมาก็ขาดทุนเพิ่ม สู้ยอมเสียแค่ค่าปุ๋ยที่ลงไปแล้วยังเจ็บตัวน้อยกว่า นี่คือภาวะล้มละลายฉับพลัน หมดตัวทันทีหนี้สินที่กู้มาทำไร่ก็ไม่มีปัญญาใช้คืน ที่ดินก็กำลังจะโดนยึด โอ้โห ย่ำแย่จริง ๆ ครับ
แล้วความหวังอื่นๆล่ะคะ ที่รัฐบาลเขมรเขาพยายามไปดีลกับเวียดนาม ให้มาช่วยรับซื้อผลเป็นยังไงบ้างคะ
โห เรื่องเวียดนามนี่ทีเด็ดเลยครับ คือตอนแรกรัฐบาลกัมพูชาเขาก็พยายามแก้เกม พอไทยปิดด่านเขาก็วิ่งแจ้งแก้หาเวียดนาม ขอให้ช่วยรับซื้อหน่อย เวียดนามเขาก็โอเค ตกลงจะช่วยรับซื้อบางส่วนเพื่อเอาไปผลิตเอทานอล แต่สุดท้ายมันก็ติดอยู่ตรงนิสัยเดิมๆที่แก้ไม่หายครับ ล่าสุดเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 มีข่าวใหญ่หลุดออกมาว่า ทางการเวียดนามสั่งระงับการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาแบบสายฟ้าแลบ สาเหตุเพราะพ่อค้าเขมรบางราย ยัดไส้ดินไปกับหัวมันครับ
โอ้โห คือเอาดินใส่เข้าไปให้มันหนักขึ้นเหรอคะทำแบบนั้นกับคู่ค้าที่มาช่วยเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เขาคงคิดว่าเวียดนามจะไม่ตรวจ หรือคิดว่าจะโกงน้ำหนักนิด ๆ หน่อย ๆ เพื่อชดเชยราคาที่ตกต่ำแต่เวียดนามเขาตรวจเจอว่ามีการปนเปื้อนดินทรายเยอะผิดปกติเหมือนจงใจถ่วงน้ำหนักพอจับได้เวียดนามเขาเททันทีครับ สั่งปิดด่านฝั่งเวียดนามตามไทยไปอีกประเทศ บอกว่าถ้าซื่อสัตย์ไม่ได้ก็ไม่ต้องค้าขายกัน กลายเป็นว่าความหวังสุดท้ายที่จะระบายของออกทางเวียดนามพังครืนลงมาเพราะพฤติกรรมโกงของตัวเองแท้ๆครับงานนี้
แบบนี้ก็จบกันสิคะ ไทยก็ปิดเวียดนามก็เท แล้วทางออกทางทะเลล่ะคะ อย่างท่าเรือสีหนุวิลที่เขาคุยว่าทันสมัย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักเลยครับ คือคอขวดโลจิสติก แหล่งปลูกมันสำปะหลังหลักๆของเขมรเนี่ยมันอยู่ติดชายแดนไทยครับแถวแถวไพลิน ซึ่งถ้าจะส่งมาขายไทยมันใกล้นิดเดียวค่ารถถูกมาก แต่ถ้าจะให้ขนย้อนกลับเข้าไปในประเทศ เพื่อลงไปท่าเรือสีหนุวิลระยะทางมันไกลกันกว่าหลายร้อยกิโลเมตรแถมถนนหนทางในกัมพูชาก็ไม่ได้ดีเหมือนบ้านเราค่าขนส่งมันเลยแพงระยับครับ
อ่า
ค่าขนส่งมันแพงถึงขนาดที่ว่าแพงจนกินกำไรหมดครับ ถ้าขายมันได้ตันละ 2,000 บาท แต่ค่ารถขนไปท่าเรือปาเข้าไป 1,500 บาทแล้ว ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมท่าเรือ ค่าตู้คอนเทนเนอร์อีก สรุปคือถ้าส่งทางเรือขาดทุนตั้งแต่ยังไม่ออกเรือครับ ชาวไร่เขาก็เลยไม่รู้จะส่งไปทำไม มันเป็นทางออกที่ใช้การไม่ได้จริงในทางเศรษฐศาสตร์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกัมพูชาถึงต้องพึ่งชายแดนไทยเป็นหลัก พอเราปิดด่านปุ๊บ ระบบโลจิสติกส์เขาเลยเป็นอัมพาตทันที
ดูเหมือนรัฐบาลฮุนจะพลาดหนักมากเลยนะคะ เขาเตรียมทางหนีไว้บ้างไหมคะ
อันนี้ประชาชนเขมรก็รับกรรมกันไปตามระเบียบครับ นี่คือความล้มเหลวของรัฐบาลฮุนเต็มๆ รัฐบาลฮุนมัวแต่ไปเล่นเกมการเมืองปลุกกระแสชาตินิยม ทะเลาะกับไทยเรื่องเส้นเขตแดนเพื่อหวังผลทางการเมืองในประเทศ โดยลืมมองความจริงที่ว่าปากท้องประชาชนผูกไว้กับไทย คงชะล่าใจคิดว่าไทยไม่กล้าปิดด่าน หรือคิดว่าถ้าปิดเดี๋ยวก็คงเปิด แต่รอบนี้ไทยเราเอาจริงครับ เราปิดยาวเลย รัฐบาลเขมรไม่ได้เตรียมแผนสำรองไว้ ไม่มีการสร้างโรงงานแปรรูปมารองรับ ไม่มีการเตือนเกษตรกรให้ชะลอการขุด ผลก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ พาคนทั้งประเทศมาเจอหายนะทางเศรษฐกิจ เพราะเกมการเมืองแท้ๆ
อ่า เรียกได้ว่างานนี้ทำตัวเองเต็มๆค่ะ
ใช่เลยครับ และความเสียหายครั้งนี้มันมหาศาล ถ้าตีเป็นตัวเลขอย่างผลผลิต 16 ล้านตัน ตีราคาต่ำๆว่าตันละ 1,000 บาท ซึ่งจริงๆควรจะแพงกว่านี้ มูลค่าก็ปาเข้าไป 16,000 ล้านบาทแล้วครับ นี่ยังไม่รวมความเสียหายต่อเนื่อง ทั้งรถบรรทุกที่ตกงาน ลานมันที่เจ๊ง หนี้สินเกษตรกรที่กลายเป็นหนี้เสีย รวมๆแล้วนักเศรษฐศาสตร์คาดว่า ความเสียหายอาจจะพุ่งไปถึงระดับหลายหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งสำหรับประเทศเล็กๆ อย่างเขมรเงินขนาดนี้หายไป นี่คือเศรษฐกิจทรุดฮวบได้ไม่ยากเลย
แล้วในมุมกลับกันเรื่องนี้มันส่งผลกับเกษตรกรไทยเรามากน้อยแค่ไหนคะ
คือในโลกธุรกิจ ความโชคร้ายของคนหนึ่งคือโอกาสของอีกคนหนึ่งเสมอครับ พอเขมรส่งมันสำปะหลังเข้ามาถล่มตลาดไทยไม่ได้ ของราคาถูกจากเขมรหายไปจากตลาด โรงงานแปรรูปในไทยที่ยังต้องการหัวมันไปทำแป้งส่งออก ก็ต้องหันมาแย่งซื้อหัวมันจากเกษตรกรไทยแทนครับ ตามหลักอุปสงค์อุปทาน พอของขาดราคาก็พุ่ง จากเดิมที่เกษตรกรไทยเคยขายได้กิโลละบาทกว่าๆหรือ 2 บาทต้นๆ ตอนนี้ราคาพุ่งทะยานไปแต่ 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์แล้วครับในบางพื้นที่ เกษตรกรไทยทางแถบอีสานแถบสระแก้ว ตอนนี้ลืมตาอ้าปากได้เลยครับ ขายได้ราคาดีที่สุดในรอบหลายปี เรียกว่าวิกฤตปิดด่านครั้งนี้กลายเป็นเกราะป้องกันให้ชาวไทยไม่ต้องไปแข่งราคากับของนอก รัฐบาลไทยเองก็ดูเหมือนจะรู้เกมนี้ดี เลยไม่รีบเปิดด่านง่ายๆ เพราะตอนนี้คนไทยกำลังได้ประโยชน์เต็มๆ ส่วนเขมรที่เป็นฝ่ายสร้างปัญหาเองก็ต้องเดือดร้อนกันไป
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วแบบนี้เขมรเนี่ยจะเอาชีวิตรอดกันยังไงคะเนี่ย ถ้าขายไม่ได้เลย
ทางรอดแทบไม่มีเลยครับสำหรับชาวไร่รายย่อย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือการอพยพทิ้งที่ดิน ทิ้งไร่ แล้วหนีหนี้เข้าเมืองไปหางานทำในพนมเปญ หรือไม่ก็ต้องยอมเสี่ยงตายลักลอบข้ามแดนมาหางานทำเป็นแรงงานเถื่อนในบ้านเรา เพราะอยู่ที่นั่นก็อดตาย เหตุการณ์นี้มันชี้ชัดว่าเมื่อไหร่ที่การเมืองนำเศรษฐกิจ และเมื่อไหร่ที่ประเทศไม่รู้จักพึ่งพาตัวเอง แต่ไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ จุดจบมันก็จะเจ็บปวดแบบนี้ครับ ไทยเราแค่ปิดด่าน แต่มันกลับส่งผลทำลายล้างได้ขนาดนี้ ฉะนั้นการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน มันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ